สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับแป้งอีกแล้วนะคะ อายคนมากสะดุดรักเกือบล้มอ่ะทุกคนหลังจากที่เราไปออกกำลังกายมา เราก็มาเดินงานแห่ปราสาทผึ้งซึ่งเป็นงานประเพณีของจังหวัดสกลนครที่จัดในทุกๆปี ปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เลยนะคะ ใครที่อยากได้ไม้ดอกไม้ประดับ หรือไม้ผลที่นี่ก็มีนะคะ มีเยอะซะด้วย ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆก็คงจะซื้อไปให้แม่ปลูกแหละ เห็นดอกไม้ต้นไม้แล้วมันดูสดชื่น มาสะดุดตากับดอกเฟื่องฟ้าแฟนตาซีเนี่ยพุ่มเดียวแต่ว่ามีหลายดอก ตัวนี้อยู่ข้างนอกงานนะคะทุกคน ตอนที่แป้งไปเดินนะคะ ประมาณ 17:10 น.เป็นวันแรกของการเปิดให้ชมงานเลย ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าอุโมงค์ไฟแล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าคราม
เป็นอุ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวสกลนครค่ะงานจัดอยู่ที่ลานล5ใกล้กับศูนย์ราชการ
งาน
เดินทางสะดวก เดินเข้ามาก็เจอแต่ของกินเลย มีหมูกระทะด้วยนะทุกคน นั่งทานที่ร้านชุดละ 220 กุ้งเผาตัวโตๆอันนี้หมาล่า 5 บาท เดินเดินมาก็แบบ ร่างกายต้องการน้ำตาลอีกแล้ว กินน้ำลำไยทีไรรู้สึกสดชื่นมากๆเลย
มัน
หวานมันหอมอร่อย
มัน
ยำขนมจีนก็มีนะ โคกวุ้นยั่วๆ อันนี้ร้านยำสด กุ้งตัวใหญ่มาก เมี่ยงคำก็มีนะทุกคน ผักทอดกรอบก็มีด้วยค่ะส่วนอันนี้เป็ดย่างห้องขัง
ส่วนอัน
ที่นี่มีที่ให้เรานั่งทานได้อย่างสบายๆ ที่ได้ยินเสียงดนตรีก็คือเขากำลังซ้อมการแสดงอยู่นะคะ ร้านนี้ขายไข่ปิ้งแล้วก็หมึกย่าง ส่วนร้านนี้เป็นลูกชิ้นทอด ชิ้นละ1 บาท ก็ขอจัดสักหน่อย คนกำลังหิว ยังรู้สึกว่าปีนี้นะของกินเยอะมาก อีกอย่างบางร้านใช้ point ของ AIS แทนเงินสดได้ด้วย บักนัดเป็นตะวันช้ำเนาะผัดไทยก็มีจ้า กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานนี่ ขนมเบื้องก็เป็นสีครึมๆได้พี่น้อง นี่ไอเดียโคตรเจ๋งอะเอาซุ่มไก่มาเฮ็ดเป็นโคมไฟขนมอันนี้อร่อยนะทุกคน
นี่
นุ่มๆ แล้วก็มีไส้ข้างใน หอมๆแป้งคำมากคนก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้น
ด้วย
รู้สึกครึกครื้นปลาเผาหมูย่างก็มีจ้า เสียงดนตรีที่เราจะได้ยินตลอดทั้งงานคือเขากำลังซ้อมการแสดงนั่นเองค่ะ
ก็คือ
นี่ที่แป้งบอกอ่ะ AIS
ยัง keep แล้วก็ keep character วิ่งหลังคอมออกได้ไง
ใครที่ผ่านสกลอย่าลืมแวะนะคะ 1 ปีมี 1 ครั้ง เห็นร้านนี้เขาขายดีมาก แต่ตอนที่แป้งไปเดินอ่ะ แป้งอิ่ม ก็เลยไม่อยากกินอะไรอ่ะทุกคน แต่พอมาตอนตัดคลิปนี่แหละ เห็นแล้วก็หิวเลย มาอีกโซนกันบ้างค่ะ โซนนี้จะมีพวกผ้าครามขาย แล้วก็มีวาดรูประบายสีสำหรับเด็กๆด้วยนะ ผู้ใดเอาลูกมานำแล้วลูกดื้อๆเอามาจอดไปมองนี้เลยค่ะ อยากสิบอกว่ายูคิงนิ่งสุคนเด็กหน่อยมาอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของโซนนี้นะคะ
ค่ะ อัน
เราสามารถเดินเข้าไปประดับดอกเทียนได้นะโซนนี้จะเป็นการจัดนิทรรศการภาพวาด
โซน
มีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยชอบรูปนี้มากๆเลยอ่ะ
แป้ง
มันไม่มีสีสันแต่มัน สวย ที่หนึ่งใครจะเป็นเศรษฐียกมือขึ้นหลายคนที่มางานนะคะ
หลาย
ชอบมาถ่ายรูปกับไฟ ซึ่งมันก็สวยจริงๆนะทุกคน แต่ใส่ชุดงามๆที่นี่ก็มาถ่ายรูปกับไฟ แต่ว่าวันนี้เพิ่งไปวิ่งมานะทุกคนอย่างมันเลย เท่าที่แบงสังเกตนะคะ ชาวต่างชาตินะชอบมาก มักที่เอาซุมไก่มาเห็ดเป็นโคมไฟ มันดูสวยแปลกตาลืมไปปราสาทผึ้งอ่ะยังทำไม่เสร็จก็จะมีให้เราชมบ้าง
อ๋อ นะคะ
ตัวที่เขากำลังทำเลยแต่ว่าวันนี้แบงไม่ได้เข้าไปดูนะคะ รอถ่ายรูปตอนเสร็จดีกว่า ประดับไฟทั้งงาน อุโมงค์นี้ก็สวยสวยไม้อยู่เกาะกลางถนนก็สวยระยิบระยับไปหมดแป้งมาสนใจอันนี้นะทุกคน
ต้น
มองแล้วมองอีกว่ามันเป็นดอกเทียนหรือว่ามันเป็นพลาสติกถึงกับขอจับตัวที่ไหนได้มันเป็นพลาสติก แต่ก็เหมือนดอกเทียนจริงๆนะ เดินตั้งแต่5 โมงเย็นตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเดินได้ไม่เบื่อจริงๆ